กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนตะการสุขุสุคนนะครับผมกับวันหยุดจังซีครับพี่น้องพี่น้องจะได้มาชมควายงามนะครับผมแล้วก็คลิปเปิดราคาควายนะครับผมอ้าวมื้อนี้ก็อยู่กับควายคอกฮ้อยแนนนะครับผมเพิ่นมีควายมาใหม่นะครับผมสิเปิดราคาให้พี่ให้น้องได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับผม อ่า มาครับพี่น้อง เอาไอ้แนนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้เปิดจักตัวไอ้แนน
มีสามตัวครับ
สามตัวเนาะมาใหม่เนาะ
ครับ
เอาแม่แรกเลยไอ้แนนแม่นี่
แม่แรกเป็นแม่ลูกครับผม
ครับแม่ลูกนะครับผม
ลูกเก้าเจริญ
ลูกเก่าเจริญอายุเท่าไหร่ครับ
แม่ ลูกมันได้สี่เดือนครับ
ลูกได้สี่เดือนแม่
แม่มันกระทับของไอโซแล้ว
ทับแล้วอ่าบักเพชรเหนือเก้า
ทับบักกันเพชรเหนือเก้าได้เดือนทับวันที่สี่
ครับผม ไอ้แน่นเอาไม้ขึ้นไปเทิงแนวเดี๋ยวมันสิบ่ได้ยินเสียงเนี่ย อันนี้ใส่ข้อเสียครับ อ๋อทับวันที่สี่
ทับวันที่สี่ได้เดือนหนึ่งแล้ว
เมื่อกี้ที่ผ่านมา
ได้เดือนหนึ่งแล้วเดือนกว่าแล้ว
เดือนหนึ่ง เดือนกว่า
สี่เดือนกว่าน่ะ
สี่กรกฎา
แม่น
นี่มันสี่สิงหาแล้ว
แม่น
อ๋อเดือน
เดือนกว่า
สี่สองเดือนแล้ว
ครับ
กะแต่กะยังพอได้ตรวจมันบ่ไอ้แน่น
ว่าท่านได้ตรวจครับ
ท่านได้ตรวจเนาะเป็นลูกที่เท่าไหร่ครับไอ้แน่น
ลูกที่สาม
ลูกสามเนาะขั้นที่
ลูกสี่ค้าทอง
อ๋อลูกสี่สิเข่าท้อง
ครับ
ขั้นทาท้องเนาะลูกผู้ลูกแม่ครับ
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้เป็นลูกของก้าวเจริญ
ลูก บ่แมนบ่แมนงั้นอุทัยบ่ผิดเออ
อ๋อลูกเงินอุทัย ได้ใบมานำบ่
มี มีมีมีหลอดแต่ว่าบ่แม่นใบมันเด้ เป็นใบตัวอื่นแต่ว่ามันเป็นหลอดมัน
โอ้ หลอดเงินอุทัย
เพิ่นรับประกันให้เลย
อืมครับ
ครับเพิ่นรับประกันให้เลย
เป็น เงินอุทัยลูกจักเดือนครับไอ้แน่นตัวนี้
สี่เดือนครับ
ลูกสี่เดือนนะครับผมส่วนส่วนสูงแม่ครับผม
ร้อยสี่สิบสี่
ร้อยสี่สิบสี่นะครับพี่น้องเบิ้งครับเป็นแม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งหน้าตาอาจจะมีขีดตมแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องแต่ว่าอัตลักษณ์นี่ก็มีเด้อพี่น้อง
อืมแปลก ชัดเจนครับชัดเจน
ชัดเจนครับหน้าเขาโอ้แม่นี่หน้าเขางามเด้อพี่น้อง เป็นเขาทรงอุ้มบาทนะครับผมหน้าเขาเปิดงามดีหน้าคมพร้อมนะครับผมแม่นี่อัตลักษณ์มีนะครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ
ครับชัดเจนเลย
แต่หันมันติดขี้ตมนะครับผมอาจจะบ่เห็นชัดแต่ว่าล่างออกดีๆนี่ชัดแน่นอนนะครับผมเบิ่งครับร้อยสี่สิบสี่นะครับพี่น้อง
อืม
ปาดความยาวนะพี่น้องอันนี้ให้เบิ่งนะครับผมลำโตยาวนี่คือให้เบิ่งเบื้องต้นนะครับผม อ่าจริงๆก็อยากให้มาชมมาชมก่อนนะพี่น้องมักกะจังซื้อคือเขาว่าครับสิบปากว่าบ่ทอตาเห็นนะครับผมให้มาเห็นกับตาเจ้าของนะครับจังซื้อนะครับผมเดี๋ยวมันจึงสิบ่ได้เสียใจนะครับผมภายหลังนะครับเงินมวนหน่อยๆนะครับเบิ่งครับเล็บ เล็บม่นดีเล็บน้อยกอดนะพี่น้องนี่เล็บหน้าเล็บหลังกอดดีนะครับผม
เรียบดีครับ
ควายนี่เล็บตรงกดกอดนะครับผมเล็บยัดจางครับเล็บใหญ่อันนี้ลูกลูกผูสี่สามสี่เดือนบ่อยนั่น
สี่เดือนครับ
สี่เดือนนะครับผมปาดบั่นท้ายนะครับผมลูกเงินอุทัยนะครับผมเบิ่งครับ
ครับผม
โอ้ยเบิ่งครับ ราคาเด้นั่น
ห้องไว้สามแสนห้า
ห้องไว้สามแสนหาได้พี่น้องเด้อสำหรับแม่บอกแม่พันธุ์นี่ครับผมร้อยสี่สิบสี่นะครับผมนี่ถือว่าบล็อกนี่มาตรฐานนี่ครับผมร้อยสี่สิบสี่นี่ก็ ตามราคานะครับผม อ่าผู้ใดว่าแพงก็ผ่านไปคันผู้ใดมีทุนทุนอ่าไก่เคียงหรือเพียงพอกะติดต่อเขามาได้นะครับผม
ครับมันก็มีตัวถือตัวแพงเนาะ
อ่า มันก็ตามธรรมดาครับตัวถือก็มีตัวแพงก็มี
อืม ตัวถือก็มีอยู่นี่มีเหมิดมีตั้งแต่หลักหมื่น
อ่าต้น ต้นทุนได้มากกับบ่ทอกันเนาะแต่ละตัว
อืม
อ่าก็ให้พิจารณาเอานะครับพี่น้องอันนี้ถือว่าแม่ลูกนะครับผม ตอนทับยังอ๋อเพชรเนื้อเก้าเนาะ
เพชรเหนือเก้า
ทับจริงแม่นบ่
ของเสียโซ่แม่นครับผม
ของอ่าเสียโซ่อ่า
เตรียมใช้ฟาร์ม
เตรียมใช้ฟาร์มอยู่อุบลรัฐบ่ครับ
ครับครับ
เขื่อนอุบลรัฐนะครับผมคนอาจจะหู้ดีนะครับผมเจ้าเพชรเหนือเก้านะครับผมเป็นสายเงินอุทัยคือกันนะครับผม ลูกเงินอุทัยบวกเพชรอุดรนะครับผมที่ผสมไปจะเข้าสองเดือนนะครับพี่น้องโอ้ย หอยแน่นนี่สูงร้อยแปดสิบนะพี่น้องควายมอนโตเตี้ยเด้แต่ว่าคนจูงนี่ผู้สูงซื่อๆนะครับผม
<laughs>
อันนี้คือคู่นะครับผมต่อได้หลายบ่อยแน่น
ต่อได้อยู่ครับ
กะมาพูดคุยเอาหน่อยแน่นเนาะ
แมนครับแมนแมน
ได้หลายได้น้อยกะลองมาคุยเบิ้งนะครับผมสำหรับคนที่มักกิลีนะครับผมอ่าเบอร์โทรติดต่อครับผม
ครับ ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าแปด
สามห้าแปด
สี่เก้าหกเจ็ด
สี่เก้าหกเจ็ด เบอร์นี้เด้อครับติดอยู่เด้อเบอร์เล่านะ
ติดอยู่
พี่น้องแต่ว่า <laughs> ช่วงนั้นนะโทษชนกันหลายนะครับผม
ครับ
ก็เลยติดต่ออาจจะลำบากแต่ว่าช่วงนี้ก็
แมนแมนครับแมน
น่าจะเริ่มเบาๆแน่แล้วนะครับผม
ครับเบาแน่แล้วล่ะ ของก็ยังบ่หลาย
<laughs> เอาแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับผมมันอยู่ในน้ำ อ่า
อันนี้
แม่สาวบ่อยแน่น
แม่สาวครับทับแล้ว
ทับแล้วนะครับผม ประมาณสองปีกว่าบ่
เว้ยฟันมันล้นแม่น่ะ
ตัวใด
นานานาตัวนางามๆอันตัวนา
โอ้ย ฟันฟัน
ต้อง
ตัวข้างหน้าหรือตัวนั้น
เออตัวยุกกลางอันแหละ เว้ยสาว
อ๋อนี่นี่
ฟันล้นแล้ว
ฟันโลนแล้วก็สิประมาณสองปีกว่าบ่เกินสามปีนะครับผม
ลูกบักห้าแสนลูกห้าแสนตัวนี้
ลูกหาแสนครับตัวอยู่กลางเด้อพี่น้องราคาที่เปิดเด้อแน่น
เปิดหกหมื่น
เปิดหกหมื่นมันโอ้ยมันเอาขึ้นบ่ได้ให้มาเบิ่งตัวจริงเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองจับเบิ้งมันติขึ้นมาบ่
นะครับผมนี่ นี่ครับตัวอยู่กลางนี่แหละแต่ว่านี่บ่แม่นเด้นี่ข้างหน้านี่มัน อ่าแม่บอกแม่พันธุ์ขนาดใหญ่ครับ นี่ป๊าดแล้วก็ลูกย่ายโยกตัวหูยังเปิดอยู่เด้อราคาหกหมื่นจับยานมนะครับผม โอ้ยเบิ่งครับ ลุกขึ้นเบิ่งกันนะอีละ
ดูดู
หกหมื่นครับเราเปิดลูกหาแสนทับทับตัวใดเนี่ย
ทับบัวขาว
ทับบัวขาว
บัวขาวคือยังไงเพิ่นเจียวใบมาให้มือแรงน่ะ
อ๋อมีใบมีหลอดอยู่เนาะ
แมนบ่มีหลอดทับจริง
อ๋อทับจริง
แต่ว่ามีใบอยู่
มีใบอยู่นะครับผม
บัวขาวคือว่ายังว่าไปจังซี่ล่ะบอกก็จื้อบ่ได้ป่ะ
เปิดหกหมื่นบ่
แมน
ท้องจักเดือนไหลแน่น
เขาก็ทับได้หามือนึง
ทับได้หามือนะครับทับจริง
เอามันคือบ่ลุกเลยเนี่ย
โอ้ทางหุ่นลุกก่อนแล้ว นี่นะครับผมเอาลุกแล้วได้เห็นแล้วบาดนี้เอา เบิ่งข่าวๆก่อนนะพี่น้อง จริงๆนะมาเบิ่งตัวจริงนะครับมันจังสี ให้สบายใจนะครับผมได้ชมตัวจริงก่อนนะครับผม พูดไกลๆคุณละ
เบิ่งตัวจริงเอาเลย
ชมตัวจริงเลย นะพี่น้องนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมเปิดมีอยู่ แม่ลูกแล้วก็แม่สาวนะครับพึ่งทับนะครับผมที่เปิดให้พี่น้องได้ชมกันนะครับแล้วก็มีอีกหม่องหนึงเนาะฝูงใหญ่เนาะ
แม่นแม่น
ประมาณจักตัวอีกหม่องหนึง
ไม่บ่รู้ว่าบ่ทันได้นับไว้อยู่
<laughs> หลายนะครับผม
ประมาณสามสิบบ่ถึงก็เหลือหน่อยวะ
ได้เขาว่าไม่อีกหลายเติบนะพี่น้องยังเหลือหลายเด้อสำหรับคนใดที่สนใจควายราคาบ่บ่แพงหลายนะครับผม
ครับครับ
อ่า กับมีนะครับผม
นี่มันขึ้นมาแล้ว
สำหรับ อ่าเดี๋ยวพอดีละไปทาย เอาเดี๋ยวจะไปทายรายละเอียดให้พี่น้องได้ชมนะครับผม กันนะครับ นี่หกหมื่นทับได้หามือทับจริงแต่มีใบนะครับผม
ไหนนี่
มีใบไห่นี่ครับผม เนี่ยตัวนี้นะครับผมโอ้ แม่สาวนะครับผม สูงเท่าใดได้วัดบ่ครับ
บ่ได้วัดครับสามหยังบ่
มีคนถามว่ายายเล่นี่ขายบ่ไอเนี่ย
บ่ขายครับ
<laughs> นี่ครับผมบ่ขายเด้อยายเล่พี่น้อง
ไม่ขาย เดี๋ยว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 
โอ้ยสีที่ตมนี่ สูงเท่าใดครับ
สามสิบกว่าแล้ว
ร้อยสามสิบกว่านะครับเป็นควายสาวนะครับผม ยังหมอนสมบูรณ์คักปันไดเด้อพี่น้อง ฟันผึ่งโลนนะครับผมห้องหกหมื่น
แม่นครับ
ต่อรองได้นะครับผมมองขายก็หาหมื่นกว่านะครับผมกว่า
ขายหาหมื่นกว่านี่ล่ะ
กว่าหน่อยกว่าหลายกะ มามาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ผมทายชมนะครับผมตำหนิบ่มีน้อยแน่นเนาะ
บ่ครับบ่
ควายบ่มีตำหนินะครับผม
มีแต่ว่ามันจอย
แต่ว่าอาจจะตกน้ำเลี้ยงในจักน้อยนะครับพี่น้อง
ลงน้ำไป
กะสำหรับคนทุนบ่หลายนะครับผม
ลงไปนอนน้ำ
กะผมว่ามีกำลังถึงอยู่ดอกสำหรับราคาหาหมื่นกว่ากับพ่อเลี้ยงนะครับผมนี่โอ้บอบอบอเตี้ยได้พี่น้องเบิ่งเขาใกล้ๆเนี่ย
นอนเลย นอนยัง
แข้งขาเหี่ยวอยู่ได้พี่น้องหางกับโบเขินนะครับผมหน้าเขาก็ถือว่าใส่ได้อยู่นะครับผม สามารถเอาไปพัฒนาต่อยอดได้นะครับผมอ่า ขวัญกระตกสวงพร้อมบาดขวัญตกสวงใส่พร้อมพี่น้อง นะเอานี่เบื้องด้านท้าย กระตกน้ำเลี้ยงแล้วครับควาย เอาไปเลี้ยงอ้วนๆมากก็เป็นตัว เจ็ดแปดหมื่นพุ่นละพี่น้อง คันติดท้องเขาไปอีกก็โอ้บ่ธรรมดานะครับผมเอา โอเคนะครับพี่น้องนี่แหละครับผมมีเปิดแม่ลูกนะครับผม
มีเท่านี้แหละครับสาม
สามแสนห้าแล้วก็แม่แม่สาวเดียวพึ่งทับไปหามือเปิดหกหมื่นนะครับผมมองเสียวแล้วก็ หาหมื่นกว่าละเจ้ามันกว่าหน่อยกว่าหลายก็มาต่อรองพูดคุยเอานะครับผมอ่า เบิดละน้อยแน่เนาะ
เมื่อแล้วครับผม
เอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ครับพี่น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ